สวัสดีครับ พบกับผมช่างโรจน์ ปราจีนครับมาฟังเสียง run-in กันครับผม ตัวนี้ลูกค้าแปลง เอส สี่ นะครับผมแปลงกับผมเองนะครับก็มาทำเพิ่มเติมให้เจ็ดนะครับ ชัก หนึ่งจุดห้า ครับผม แน่นๆครับแน่นๆ ผมเอาท่อปิดเอาเอากระดาษปิดไว้เอาเอาไม่ใช่กระดาษครับ เอาผ้าปิดไว้ครับเสียงมันดังครับรำคาญครับ ที่ลูกนอนอยู่ ให้ลูกค้าทำสเต็ป ห้าเจ็ดชัก หนึ่งจุดห้า ครับ มาฟังเสียงเดินหอบแล้วเล่าครับอันนี้ remap กดรอบเดินหอบครับผม เก็บ อาการใหม่ครับเก็บกราฟใหม่ ดูเดี๋ยวดูเสียงเดินหอบอันนี้กล่องเดิมนะครับ ดูนะครับอันนี้จาก เอส สาม เอส สี่ ครับแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับดูดูดูค่า F ครับ ดูมาดูกล่องเดิมนะครับ หาว่า กล่อง เอ บี ไอ ไม่ใช่นะครับกล่องเดิมครับดูฟังเสียงเดินหอบด้วยนะครับผม อ่า กล่อง Super Cub ครับผม โอเคครับผมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนึงครับผม เรื่องผ่าท่อนะครับเดี๋ยว ยังไงตู้เชื่อมอาร์กอนมาก่อนนะแต่ผมจะรับผ่าท่อนะครับ รับผ่าท่อเพราะว่าลูกค้าบางทีผม ทำลูกเล็กมาแล้วที่ข้ามไซส์ใหญ่ครับผมต้องเอาท่อไปผ่าให้ลูกค้าครับทั้งนอกครับมันเสียเวลาหลายวันนับส่งไปก็ต้องสองสามวันละพอดีเดี๋ยวผมรับผ่าท่อเองดีกว่าครับ ไม่ต้องถามว่าใครเป็นลูกลูกพี่ผมนะครับดูโปรไฟล์ผมก็รู้ครับ ก็เดี๋ยว ยังไง รอตู้เชื่อมอาร์กอนมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ โพสทางหน้า YouTube นะครับหรือว่า TikTok ครับช่างโรจน์ ปราจีนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ